กลับมาแต่ไปหาเมีย แทนที่สิได้อาบน้ำอาบใน แทนที่สิได้เฮ็ดแนวกินแนวอยากล้างถ้วยล้างจาน น้ำก็ยังบ่ทันได้มาอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นตาหน่ายบ่ ผมย้านผมบ่อยู่อยู่คันเป็นแนวนี้ บริษัทนี่ น้ำบ่มาเอ้า คือสิมาคือสิบ่มาอยู่นี่ล่ะเนี่ยเปิดแล้วบ่ออกเลยนี่ โอ้ยแบบนี้ก็แย่อยู่พี่น้องเอ้ย สองมื้อผมบ่อยู่นะผมไปเฮ็ดงานนำยายตุกเสาร์อาทิตย์ ผมก็นึกว่าเฒ่าแก่สิพากันมาเบิ่งมานั่นเรื่องน้ำเรื่องใน แต่ว่าก็เห็นเหมือนเฒ่าแก่มาโรงงานอยู่เด้นี่เรามาเปิดน้ำใส่อ่างนี่ไว้นี่ เฮ็ดในยามเจ็บท้องเจ็บนั่นเฮ็ดจังได๋เข้าห้องน้ำห้องในบัดนี้ซักผ้าซักแพรก็บ่ได้บัดนี้ ผมบ่รู้ว่าปีกายเพิ่นพากันเฮ็ดจังไดกันนะ เพราะผมบ่ได้อยู่ผมเพิ่งมานี่คือหนาวแรกที่ผมได้มาอยู่นี่โรงงานนี่เนาะ เอ้ย ขี้ร้ายแฮง ผมก็บ่ได้โทษเฒ่าแก่เด้ผมโทษคนที่เขามาเฮ็ดนั่นล่ะ โทษสร้างนั่นล่ะขี้ร้ายคักอีหลีสร้างบ้านนี่เด้อ ก็บ่ได้ว่าล่ะทุกคนอื่นก็อาจจะเฮ็ดดีอยู่แต่ห้องน้ำนี่ก็เฮ็ดขี้ร้ายคักนี่ห้องน้ำนี่คันมันบ้านเฮานี่ผมบ่ให้ผ่านเลยนี่ <laughs> คันมันมาเฮ็ดเฮียนผมบ่ให้ผ่านเลยคันสิมาเฮ็ดซ้ำนี่ อุ้ยปูกระเบื้องอีหยังก็เฮ็ดบ่ดีใส่ซิลิโคนอีหยังก็เฮ็ดบ่ดีหม่องชักโครกอีหยังก็เฮ็ดบ่ดีบ่แม่นแต่หม่องนี้แถวนี้เราเป็นคนเฮ็ด อยู่โรงงานนั่นก็คือกันก็แม่นเราเฮ็ด ก็คือกันเห็นว่าสองโรงงานใส่น้ำอันเดียวกันเนาะหมู่เจ้าคิดเบิ่งเปิดน้ำใส่ถังมาไว้ บัดที่นี่แสดงว่ามันสิดูดน้ำบ่ขึ้นบัดนี้ โอ้ยผมอุกอังเอาหลาย บัดที่นี่ ผมคือสิคุยกับเราใหม่อยู่ดอกคันเป็นแนวนี้ข่อยสิบ่อยู่นำเจ้าเด้อผมสิว่าจั่งซี้ล่ะ สิขอไปอยู่นำเมียเด้อผมสิเว้าจั่งซี้นะให้เจ้าเคลียร์เรื่องน้ำเรื่องในให้มันแล้วมันทั่วนะ บ่ไหว จำเป็นเด้อมีน้ำนี่ หน้าหนาวก็เข้าใจอยู่ดอกแต่ว่ามันก็ต้องเฮาก็ต้องใส่น้ำใส่ในอาบน้ำแปรงฟันซักผ้าซักหยังแม่นบ่ล่ะ บ่ไหวแล้วแบบนี้ สองมื้อเลยแทนที่สิมาแก้ไขให้โอ้ยขี้ร้ายคักสร้างนั่นขี้ร้ายคักอีหลีผมบอกเลย บ่ยมาเฮ็ดหลังคาผมหลังคาก็รั่ว หลังคานี่ว่าแต่ฝนตกมานี่น้ำโหงนำมื้อนี้เอา ขี้ร้ายคักว่าหมู่เจ้าว่า เฒ่าแก่ก็เบิดคำสิเว้าคือกันเราก็ได้เราก็จักสิเฮ็ดจั่งใดมันบ่แม่นความผิดของเราเนาะเป็นความผิดของสร้างเขา เราก็บอกเขาหลายก็ย้านเขาเครียดเฒ่าแก่ก็ได้เกรงใจเขาคือกันโอ้ ผมละนายหลายเบิ่งดูน้ำมันนี่ตกตะกอนมันอยู่นั่นมันตกตะกอน มันอยู่อัน แสดงว่ามันอยู่ก้นถังแล้วพี่น้องเบิ่งดูมันสิใส่จั่งใดแบบนี้เอา โอ้ยเปิดน้ำใส่ถังบัดนี้น้ำจะบ่ขึ้นมาบัดที่นี่แสดงว่าน้ำใต้ดินมันขึ้นมันสูบบ่ขึ้น โอ้ย หน้าหนาวผมก็บ่ได้คิดดอกเรื่องสิอาบน้ำอาบในก็ <laughs> ผมก็อาบบ้างบ่อาบบ้างมันก็บ่ปานใดดอก อาบสองมื้อเทื่อนึง อาบเทื่อนึงก็บ่เป็นอิหยังดอก แต่ว่าบางทีผ้าเฮาก็ต้องซัก มาละถ้วยเฮาก็ต้องล้างถ้วยล้างจาน อย่างน้อยก็มีน้ำแปรงฟัน แล้วเข้าห้องน้ำยังเจ็บท้องนี่หลี มันสำคัญอีหลีบัดทีนี้ มันบ่แม่นอีหยังเด้ เอา หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดเอา โอ้ย เป็นแบบนี้หมู่เจ้าว่ามันเป็นตาอยู่บ่ มันเป็นตาอยู่ต่อ คือสิพอส่ำนี้ คือสิ ผมก็สิกลับไปหาเมียผมเท่านั้นแหล้ว คันเป็นแนวนี้เมียผมก็กำลังมีงานเนาะ เฮ็ดเฮ้าเฮ็ดหยังเนาะ โอ้ย นายหลายพี่น้องเอ้ย จนเดิกบ่แฮงแล้วแม่นี่ 2 ทุ่มกว่าแล้ว ฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้อง โอ้ บ่มีหยังดอก มาจ่มสู่ฟังซื่อๆดอก ผู้ใดเจอสถานการณ์แบบเดียวกันบ่ในเกาหลีนี่ มันขี้ร้ายแต่โรงงานผมนี่บ่ เรื่องน้ำเรื่องในนี่ ผมบ่เงิดหลาย ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ